สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่อผู้ก่อตั้ง jurassic park รู้ดีว่าไดโนเสาร์ทั่วไปตามธรรมชาติไม่อาจทำให้คนดูตื่นเต้นได้อีกต่อไป เขาจึงฝ่าฝืนกฎธรรมชาติ โดยการตัดแต่งพันธุกรรมไดโนเสาร์ให้แปลกประหลาดและแปลกตา เพื่อที่จะทำให้คนกลับมาสนใจอีกครั้ง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันมีผลข้างเคียงตามมา บางก็ทำให้ไดโนเสาร์ตัวใหญ่เกินไปจนควบคุมยาก บางก็ทำให้มันฉลาดวิปริตและโหดเหี้ยม บางก็ทำให้มันน่าเกลียดอัปลักษณ์จนไม่สามารถที่จะเอาออกไปโชว์ได้ ไดโนเสาร์พวกนี้คือการทดลองที่ผิดพลาดที่ทาง jurassic park อยากจะซุกไว้ใต้พรม พวกเขาทำการทดลองนี้บนเกาะแซงฮิลเบิร์น เกาะที่ห่างไกลสุดขอบเส้นศูนย์สูตรโลก และแล้วความชิบหาไม่เจอก็เกิดขึ้น เมื่อหนึ่งในนักวิจัยดันทิ้งห่อขนมสนิกเกอร์ไม่เป็นที่ มันเลยเข้าไปติดในประตูทำให้ระบบรักษาความปลอดภัยช็อต นั้นจึงทำให้เจ้าดีเร็กไดโนเสาร์สายพันธุ์ผสมที่ตัวใหญ่และวิปริตที่สุดหลุดออกมา มันเขมือบนักวิจัยอย่างโหดเหี้ยม และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการกลับไปสู่ความน่าสะพรึงกลัวอีกครั้งกับ Jurassic World Rebirth อย่างที่บอกครับ ปัจจุบันคนหมดความตื่นเต้นกับไดโนเสาร์ไปแล้ว เรามองมันเป็นแค่สัตว์ทั่วไปตามธรรมชาติ เหมือนยีราฟเหมือนช้าง แต่แล้วชายคนนี้ก็โผล่มา เขาคือมาตินเคลฟ เจ้าของบริษัทวิจัยยายักษ์ใหญ่ทุนหนามาก เคลฟต้องการสร้างวัคซีนรักษาโรคหัวใจจาก DNA โบราณของไดโนเสาร์ครับสิ่งที่เคลฟต้องใช้คือ DNA ของไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดใน 3 ถิ่น นั่นก็คือไททานโนซอรัสที่ใหญ่ที่สุดบนบก โมซาซอรัสที่ใหญ่ที่สุดในน้ำ และเควสซันโคแอตลาสไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดบนท้องฟ้า ด้วยเหตุนี้เคลฟจึงจ้างทีมของโซราทีมทหารรับจ้างฝีมือดี เพื่อเดินทางไปยังเกาะแซงคิวเบิร์ตเพื่อไปเก็บตัวอย่าง DNA ของไดโนเสาร์เหล่านี้ พวกเขาตัดสินใจตามล่าโมซาซอร์เป็นตัวแรก มันคือโมซาซอรัสตัวเดียวกับที่หลุดออกมาจากเกาะของ Jurassic World นั่นแหละครับ เจ้าโมซาซอรัสกำลังโจมตีเรือของครอบครัวนี้ มันพุ่งชนเรือจนพลิกคว่ำโดยเรือของโซดาที่กำลังตามหาโมซาซอร์อยู่พอดีนั้น ก็ได้รับการติดต่อจากครอบครัวนี้ พวกเขาจึงเดินทางไปช่วย เจ้าโมซาซอรัสยังคงวนเวียนอยู่แถวนั้น และมันตัวใหญ่สุดๆไปเลยล่ะครับ การเข้าประชิดตัวมันนั้นถือว่าเสี่ยงอันตรายโคตรๆโซดาทำการยิงหลอดเก็บตัวอย่างเลือด และเมื่อหลอดเก็บตัวอย่างครบ มันก็ดีดขึ้นไปบนท้องฟ้า และในที่สุดพวกเขาก็เก็บตัวอย่างเลือดของโมซาซอร์มาได้ แต่ของจริงมันเริ่มหลังจากนี้ต่างหากครับ เพราะโมซาซอรัสตัวนี้มันมีฝูงสไปโนซอรัสเป็นลูกผิงที่คอยช่วยมันออกล่า แถมยังเป็นฝูงสไปโนซอรัสที่ถูกตัดแต่งพันธุกรรมจนหน้าตาเหมือนจระเข้มีครีบ มันพุ่งขึ้นมากัดขย้ำเพื่อนร่วมทีมของโซราและลากเขาลงไปกินในน้ำ โมซาซอร์โจมตีเรือจนเสียหาย จนเรือพุ่งขึ้นไปเกยตื้นบนชายหาด ทุกคนต่างตะเกียกตะกายหนีสุดชีวิต แม้จะหนีโมซาซอร์พ้น แต่พวกเขาก็โดนสไปโนซอรัสพุ่งขึ้นมางาบแล้วลากลงไปกินอย่างโหดเหี้ยม คนที่เหลือไม่มีทางเลือกจำเป็นต้องเข้าไปในเกาะและปฏิบัติภารกิจต่อไป ตอนนี้พวกโซดาได้ตัวอย่างเลือดของโมซาซอร์มาแล้ว เหลือเพียงเก็บตัวอย่างของไททานโนซอรัส เจ้าตัวนี้แม้จะตัวใหญ่มากๆ แต่เป็นไดโนเสาร์กินพืช พวกเขาจึงเก็บตัวอย่างเลือดของมันได้ง่ายๆ ส่วนเควสซันโคแอตลาสที่เป็นตัวสุดท้ายดร.เฮนรี่เลือกที่จะเก็บตัวอย่างเลือดจากไข่ที่ยังไม่ฟัก เพื่อหลบเลี่ยงการปะทะกับเควสซันโคแอตลาสที่เป็นตัวพ่อแม่ โดยในขณะที่ทีมของโซดากำลังยุ่งอยู่กับการเก็บตัวอย่างเลือดอีกด้านหนึ่งครอบครัวนักท่องเที่ยวที่พลัดหลงกับทีมของโซดาตั้งแต่ตอนที่โดนสไปโนซอรัสตามล่า พวกเขาก็เดินทางมาเจอแคมป์เล็กๆอยู่ริมน้ำและดูเหมือนจะมีเรือถูกเก็บอยู่ในแคมป์ด้วยเทเรซาจึงเดินลุยน้ำเพื่อไปเอาเรือที่แคมป์โดยที่เธอไม่ทันสังเกตเลยว่ามีไทแรนโนซอรัสนอนพุงกางอยู่ข้างๆแต่เทเรซามาไกลเกินกว่าจะถอยกลับแล้วเธอวิ่งเข้าไปในแคมป์เธอลากเรือยางชูชีพออกมาจากแคมป์แล้วดึงสลักเพื่อเป่าลมใส่เรือชูชีพเธอบอกให้ทุกคนรีบหนีขึ้นเรือเร็วเข้าก่อนที่เจ้าทีเร็กจะสังเกตเห็นแต่แล้วในที่สุดทีเร็กก็สังเกตเห็นจนได้และมันกำลังเดินลุยน้ำตามมาแล้วและนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เราจะได้เห็นไทแรนโนซอรัสดำน้ำได้อย่างเท่มันดำน้ำมาดักหน้าแล้วกระแทกเรือจนพลิกคว่ำทุกคนไหลไปกับกระแสน้ำโดยมีทีเร็กตามมาไล่เขมือบอย่างบ้าคลั่งพวกเขาโชคดีมากที่มีหินก้อนใหญ่ยักษ์อยู่ทั้งสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าทีเร็กไม่สามารถลอดผ่านช่องหินมาได้ตัวมันใหญ่เกินไปมันจึงหยุดตามล่าพวกเขาและเดินจากไปแล้วหลังจากนั้นครอบครัวนักท่องเที่ยวก็ล่องเรือมาตามลำน้ำตื้นเพื่อตามมาสมทบกับกลุ่มของโซดาที่เก็บตัวอย่างครบแล้วเครื่องบินกำลังจะมารับพวกเขาในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าแต่ในระหว่างรอเครื่องบินมารับพวกเขาก็ต้องหนีเอาตัวรอดจากเจ้ามูตาดอนไดโนเสาร์กลายพันธุ์อัปลักษณ์ที่เกิดจากการผสมกันระหว่างเวโรซีแรปเตอร์กับเทอราซอร์โดยในขณะที่ทุกคนกำลังหนีเอาตัวรอดเฮลิคอปเตอร์ก็มาถึงแล้วด็อกเตอร์เฮนรี่พยายามจุดพลุแต่พลุสัญญาณของด็อกเตอร์กลับทำให้เจ้าดีเร็กหาเขาพบมันกัดขย้ำเฮลิคอปเตอร์แล้วเหวี่ยงทิ้งจนระเบิดตูมเฮลิคอปเตอร์ที่เป็นทางรอดเดียวของพวกเขาระเบิดแหลกไปต่อหน้าและจะหนีจากเกาะยังไงล่ะทีนี้โดยทุกคนก็คลานหนีลงไปในท่อดันแคนบอกว่ามีเรือจอดอยู่ริมชายฝั่งไม่ไกลจากจุดนี้ถ้าเราหนีไปขึ้นเรือได้เราก็ออกไปจากเกาะนี้ได้ทุกคนจึงรีบเดินทางไปที่ชายฝั่งกันแล้วแต่เจ้าดีเร็กก็ไล่ตามมาอย่างกระชั้นชิดขืนเป็นแบบนี้หนีมันไม่พ้นแน่ดันแคนจึงไม่มีทางเลือกเขาจุดพลุหลอกล่อดีเร็กให้มันมาทางเขาเพื่อทวงเวลาให้ทุกคนหนีขึ้นเรือและไปจากเกาะนี้ดันแคนว่ายน้ำเข้าไปหลบในป่าโกงกางเพื่อหลบให้พ้นสายตาของดีเร็กทางด้านโซดาเธอก็อาศัยจังหวะนี้พาทุกคนขึ้นเรือแล้วเผ่นหนีออกมาได้ ทุกคนคิดว่าดันแคนคงโดนดีเร็กเขมือบไปแล้ว แต่แล้วทันใดนั้นทุกคนก็เห็นพลุสัญญาณถูกยิงออกมาจากป่าโกงกาง เป็นดันแคนนั่นเองครับ เขายังมีชีวิตโซราจึงวนเรือกลับไปรับ และในที่สุดพวกเขาก็หนีออกมาจากเกาะได้ ต้องยอมรับเลยว่า Jurassic World Rebirth นำเสนอความระทึกผ่านฉากไล่ล่าที่ไดโนเสาร์ไล่เขมือบมนุษย์ได้ดีมากๆ แต่ที่น่าเสียดายคือภาคนี้ไม่มีฉากไดโนเสาร์สู้กันนะครับ ผมเองก็แอบหวังว่าจะได้เห็นดีเร็กสู้กับไทแรนโนซอรัสไรเงี้ย อันนี้เซ็งจริงครับ และผมมั่นใจเลยว่าคนที่ไปดูมาแล้วก็ต้องเซ็งเหมือนผมแน่ๆ แถมเจ้าดีเร็กมันก็ยังไม่ตุยซะงั้น นี่อาจจะแปลว่าดีเร็กอาจจะโผล่มาอีกครั้งใน Jurassic World ภาคต่อไปแน่ๆ เราคงต้องมารอดูกันว่าเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปแล้ว ก็จบกันไปแล้วครับกับ Jurassic World Rebirth เพื่อนๆคนไหนสนใจสินค้า Shopee กดดูที่ตะกร้าได้เลยครับ คลิปนี้เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย